เป็นวลีนะครับผมเป็นวลีที่ ได้ยินกันในวงการราชการนะฮะ ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนนะฮะ วลีเนี้ยได้ยินกันมานานละนะฮะผมในวงการราชการหรือว่าวงการแต่ว่าราชการได้ยินเยอะมากเลย นะครับผม นะเดียว มันพูดด้วยนะ <laughs> ตอนที่นี่ฮะด้นสดกันสองคน
อ่าใช่
นั่นเดี๋ยวมองว่าไงฮะวลีนี้ทุกคนเคยได้ยินแน่นอนฮะในวัยทำงานนะวัยเด็กอ่ะอาจจะไม่ได้ยินนะครับผมแต่วัยทำงานเนี่ยผมว่าทุกคนอ่ะต้องได้ยินนะ วลีอันเนี้ย ในมุมหนึ่งอ่ะมันก็ดีแต่ในมุมหนึ่งอ่ะ มันก็ ส่งผลเสียต่อสังคมนะครับผม <laughs> ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าส่งผลเสียต่อสังคมและประเทศชาตินะนั่นเดี๋ยวมองว่าไงฮะที่เขาสื่อตรงนี้ออกมาในหนังเนี่ยฮะ
ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน มันก็จะเป็น
เอาพวกพ้องอะครับพูดง่ายๆคือเอาพวกพ้องก่อนเรื่องส่วนรวมนะครับผม
ใช่ใช่ มันก็จะประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ใช่ มันก็สื่อได้หลายอย่างถ้าในมุมของตัวของอาตุ๋ยเองตัวละครของอาตุ๋ยก็คือ มุมของความรักความซื่อสัตย์ที่มีต่อพวกพ้องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าในมุมของ
<laughs> อืม
ทั่วไปหรือในมุมของ มันเป็นเหมือนการแยกถ้าในตัวละครอาตุ๋ยกับตัวละครพี่นกอ่ะมันเป็นการแยกให้เห็นระหว่าง ระหว่างโจรกับคนดีอ่ะ ระหว่างโจรโจรแท้ๆ กับคนดีในคราบโจรอย่างพวกมือปืนอ่ะ อย่าง
อ่า
อย่าง
อ่าอ่าอ่า
ใช่ อย่างคนดีในคราบโจรของกลุ่มมือปืน กับ
อืม
กลุ่มแบบพวกมีอิทธิพลพวกแบบได้รับเลือกเข้ามาเป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการแยกถึงความเป็นมนุษย์แยกถึงความดี ของคนที่ถูกมองต่างกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นการแยกแยะเพราะว่าไอ้พวกแต่ ที่ถูก ประชาชนเลือกมาเป็นตัวแทนเนี่ยมัน พวกนี้มันทั้งฆ่าน้องทั้งฟ้องนายทั้งขายเพื่อนมันครบเลยไง
<laughs> เออใช่
มันครบมันถึ
ถูกต้อง
งไปอยู่จุดนั้นได้ไง
อืม อืม
ในหนังมันก็น่าจะสื่อถึงการแยกแยะ
อืม
ความดีความดีความดีที่ มันซ่อนอยู่ฉากหน้าที่เห็นอะไรพวกเนี้ยเออเท่าที่ดูสิ่งนี้อือฮึ
อืมน่าสนใจนะ น่าสนใจนะอันนี้คือหนังอ่ะเขามี message นะครับผมมีข้อความที่สื่อเรื่องนี้นะฮะเออแล้วก็จริงด้วยนะฮะนี่จริงเราต้องดูลึกๆนะครับผม